สวัสดีครับเพื่อนๆ ทั้งแฟนลิเวอร์พูลและสเปอร์นะครับ ฟุตบอลคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก สเปอร์สเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลแชมป์เก่ารายการนี้ เกมเมื่อคืนนี้สเปอร์สเฉือนชนะลิเวอร์พูลไป 1-0 โดยผู้เล่น 11 คนแรกของทั้งสองทีม เริ่มที่สเปอร์สมี อันโตนินคินสกี้ เปโดรปอโร อาชีเกร ราดูดรากูซิน เจสเปน ลูคัสเบิร์กวัน โรริโก เบนตานคู อิฟบิซูมา เดยันคูลูเซสกี้ โดมินิกโซลันกี้ ซนฮึงมิน ส่วนลิเวอร์พูลมี อลิซงเบเกอร์ คอนอร์แบรดลีย์ จาเรลควันซา เฟอร์จิลฟานไดคอสตาซิมิกาด อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ไรอันกราเฟนแบก โมฮัมเหม็ดซาลา เคอร์ติสโจน โคดี้กักโป ดิเอโกโชตา เกมนี้มีประตูเดียวเกิดขึ้นในเกม และเป็นสเปอร์สที่ทำได้จากการยิงของลูคัส เบิร์กวาน ในนาทีที่ 86 สเปอร์สชนะไป 1-0 ส่วนเกมเลขที่ 2 จะไปแข่งในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ที่สนามแอนฟิลด์บ้านของลิเวอร์พูล การจัดตัวของลิเวอร์พูลใน 11 ตัวแรก ใส่เต็มแนวรุกด้านบนหมด แล้วก็ยังมีสำรองที่ดีนะ ทั้งมีหลุยส์ดิอาซ มีนูนเยสอยู่นะครับ เกมนี้บอกได้เลยว่าฟอร์มการเล่นของซาร่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก อลิซงก็เล่นเสี่ยง เกือบโดนยิงเข้าด้วยโชคดีที่ปอโรยิงไม่เข้าข้ามคานไปเอง โดมินิกโซบอสบอสไลยังไม่หายป่วยแล้ว ก็ไม่มีชื่อในเกมนี้ เช่นเดียวกันกับโจโกเมสที่บาดเจ็บนะครับ เริ่มเกมมานาทีที่ 6 สเปอร์สได้โอกาสลุ้นก่อน จากจังหวะที่ซนฮึงมินได้ซัดด้วยซ้ายในเขตโทษ บอลพุ่งมาหาตัว ราดูดรากูซิน แปบอลเปลี่ยนทาง แต่ติดเซฟของอลิซงเบเกอร์ เกมนี้สเปอร์ขึ้นมาเพรสซิ่งกดดันลิเวอร์พูล ตั้งแต่การบิวอัพเกมหน้าปากประตู ทำให้ลิเวอร์พูลบิวอัพลำบากมากๆ ในนาที 24 โมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ปั่นเน้นๆด้วยซ้ายจากนอกเขตโทษ บอลพุ่งหลุดกรอบออกไปแบบได้ลุ้น นาที 33 ทีมหงแดงได้ลุ้นอีกครั้งจากลูกฟรีคิกเปิดเข้าเขตโทษ อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ขึ้นโหม่งบอลไปตรงตัวอันโตนินคินสกี้ นายทวสารสเปอร์ส รับเอาไว้ได้ไม่ยาก หลังจากนั้นยังไม่มีประตูเกิดขึ้น และจบ 45 นาทีแรก ด้วยสกอร์เสมอกันอยู่ 0-0 ครึ่งหลังนาที 56 สเปอร์สเกือบได้เข้าจากจุดเริ่มต้นที่ ลูคัสเบิร์กวันไปฉกบอลได้จากเท้าของอลิซงเบเกอร์ ก่อนที่จังหวะสุดท้ายจะเป็นปอโรได้หลุดเดี่ยวเข้าเขตโทษ แต่จังหวะสุดท้ายชิปบอลหลุดกรอบออกหลังไปเอง ถ้าพูดถึงก็คือครึ่งหลังจะเป็นจุดเปลี่ยนมากกว่า เพราะว่าจริงๆลิเวอร์พูลก็ทำได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าสเปอร์ในช่วง 45 นาทีแรกเนี่ยเขาก็มาด้วยความกระหายนะครับ แล้วก็เรื่องของเรี่ยวแรง ความฟิต ความดุดันในการเล่นเกมเพรสซิ่ง แล้วก็การกล้าเล่นในหลายจังหวะที่ดูเหมือนจะทำให้เกิดสถานการณ์คับขันในเกมรับ แต่ท้ายที่สุดแล้ว เขาแก้เพรสได้ อันเนี้ยคือจุดหนึ่งที่มันทำให้เกมนี้ลิเวอร์พูลเองลำบาก พอจะขึ้นไปไล่ ก็ไล่ไม่จนนะครับ ทางฝั่งของสเปอร์เองแก้ได้ แต่ว่าพื้นที่สุดท้ายเองก็ยังดูเชื่อมกันไม่ติดสักเท่าไหร่ ผมมองว่าครึ่งหลังมันเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลร่างกายค่อยๆ drop ลง drop ลง เป็นปัญหามาตั้งแต่เกมกับเซาแธมป์ตัน หรือว่าเกมก่อนด้วยนะ แล้วก็สเปอร์เอง ผมว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีตัวเปลี่ยนอะไรที่แบบดูแล้วเห็นชัดมากว่าจะลงมาแบบพลิกเกมได้ นอกจากทีมเบอร์แบนเดอร์อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดรูปแบบวิธีการคือมันไปด้วยกันทั้งทีมมากกว่า ในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ย โกเต้ลงไป ก็อาจจะมีแผลนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็คงว่ากันไม่ได้ เพราะว่าโดยรวมมันมาจากตรงกลางด้วย แล้วก็สำคัญที่สุดคือมันก็มีจังหวะก็อันนั้นด้วยนะครับ ที่คิดว่ามันก็ควรจะต้องได้ฟาวล์หรือเปล่า แทนที่จะเป่าใบเหลืองแต่ปล่อยให้เกมเล่นไปลิเวอร์พูลละเหลือ 10 คน เพราะว่าซิมิกาต้องออกไปปฐมพยาบาล และเป็นเบิร์กวันครับ ที่คาดว่าจะต้องโดนลงโทษบ้าง เข้าบอลหนักเหลือเกินเนี่ยครับไม่โดนบอลเลยเข้าข้างหลังด้วย กลับมายิงประตูชัยให้ทีมสเปอร์ซะดื้อๆจากจังหวะเปิดบอลยาวขึ้นหน้าเข้าเขตโทษ โดมินิกโซลันกี้ สปีดไปรับบอลก่อนจะไหลมาให้ลูคัสเบิร์กวันซัดเข้าไปอย่างเฉียบขาด เป็นสกอร์ให้สเปอร์สนำ1-0 แต่ประตูที่เกิดขึ้นลูกเดียวที่สเปอร์เอาชนะได้เนี่ยในมุมผมคิดว่ามันยังกลับมาได้อยู่ กับฟุตบอล 2 เกมแบบนี้ ที่สกอร์รวมเนี่ยลิเวอร์พูลสะดุดเป็นเกมที่ 2 ของปีใหม่ครับ เริ่มเกมปี 2025 ยังไม่ชนะใคร และแพ้เป็นเกมที่ 2 ของฤดูกาลทั้งคู่ของอาร์เซนอลด้วย แล้วก็คู่ของลิเวอร์พูลด้วยนะครับสองทีมที่พลาดเนี่ยโอกาสนะครับลิเวอร์พูลยังงานเบากว่าซะด้วยซ้ำไป เพราะตามไปแค่ลูกเดียว ก็คิดว่าอาจจะต้องใส่เต็มมากขึ้นในการกลับไปแอนฟิลด์แล้วก็ได้ เอาจริงๆครับเพื่อนๆถ้าพูดถึงลุ้นแชมป์ถ้วยสำหรับสเปอร์เนี่ย มันอาจจะเหลือถ้วยนี้เลยก็ได้ครับ ที่ยังพอจับต้องได้อยู่ ทางด้านลิเวอร์พูลเอง ต้องบอกครับว่าความมั่นใจโมเมนตัมมันสะดุดเหมือนกันนะเพื่อนๆ จากเกมแดงเดือด ที่เสมอกับแมนยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์มา 2-2 เกมนั้นต้องยอมรับครับว่านักเตะหลายคนขาดความมั่นใจแล้วก็เล่นไม่ดีเลย เอาละครับแฟนๆทั้งสองทีม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลข 2 ที่จะตัดสินกันอีกครั้งในเดือนกุมภานี้ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ